สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับฟัง เฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องให้หยุดเทปไว้ก่อนชั่วครู่นะครับใช้เวลาส่วนตัวอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยกลับมาเปิดเทปเพื่อที่จะดูและก็ฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ พี่น้องครับผมคงหยุดเทปไว้ได้ไม่นานนะครับนะจะได้ไม่ยืดยาวนะครับ พี่น้องครับ พระคำปัญญาจารย์บทที่9ข้อ13ถึง18ซึ่งเป็น พระคำปัญญาจารย์ครั้งที่แล้วนะครับปัญญาจารย์ได้เตือนเราครับถึงเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่มีปัญญามาก ได้ช่วยเหลือเมืองของตนให้ปลอดภัยจากสงครามที่เมืองนี้จะแพ้แน่ๆเอาไว้ได้แต่ตัวเขาเองกลับไม่ได้รับการยอมรับหรือให้เกียรติหรือยกย่องใดๆจากเจ้าเมืองและประชาชนท่านปัญญาจารย์หนุนใจว่าถึงแม้ปัญญาของเขาถูกดูหมิ่น ก็ให้ชื่นใจเพราะปัญญาที่เขามีนั้นมีคุณค่าช่วยชีวิตคนช่วยเมืองนี้ไว้ได้ส่วนคนบาปคนเดียวทำลายความดีได้เป็นอันมากพี่น้องครับวันนี้ท่านจึงได้อธิบายต่อในเรื่องการเลือกใช้ปัญญาแทนความเขลาที่มีอยู่ในตัวเรานะครับ ผมอ่านพระวจนะคำของพระเจ้านะครับปัญญาจารย์บทที่10ข้อ1ถึง4ครับ แมลงวันตายย่อมทำให้น้ำมันหอมบูดเหม็นไป ความเขลาเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายปัญญาและเกียรติยศ จิตใจของคนมีปัญญาย่อมนำไปทางขวามือของเขาแต่จิตใจของคนเขลาย่อมนำไปทางซ้ายมือของเขา แม้เมื่อคนเขลากำลังเดินไปตามทางเขาก็ขาดสติ และมักแสดงแก่ทุกคนว่าตนเป็นคนเขลา ถ้าอารมณ์โกรธของผู้ครอบครองพุ่งขึ้นต่อท่านอย่าลุกจากที่ของท่านเพราะว่าอารมณ์เย็นย่อมระงับความผิดใหญ่ หลวงได้ นะครับพี่น้องครับปัญญาจารย์ได้กล่าวไว้ในที่นี้ต่อเนื่องมานะครับนะว่าปัญญานั้นมีคุณค่ามากก่อสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นแต่คนบาปเพียงคนเดียวล่ะครับทำลายความดีเป็นอันมากไปได้เลยนะครับดังนั้นท่านจึงยกตัวอย่างครับว่าปัญญาจารย์บอกว่าแมลงวันที่ตายนะครับนะ โทษนะครับแมลงวันที่ตายย่อมทำให้น้ำมันหอมบูดเหม็นไป ความเขลาเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายปัญญาและเกียรติยศ แมลงวันคงจะหมายถึงความผิดความบาปนะครับนะ แมลงวันตัวเดียวที่ตกลงไปตายในน้ำมันหอมทำให้น้ำมันหอมที่มีราคาแพงนั้นบูดเหม็นไปได้อาหารก็สกปรกทั้งจานไม่มีใครอยากจะกิน แม้สุกแล้วพบแมลงวันตายอยู่ในอาหารนั้นก็ไม่มีใครอยากจะกินครับความเขลาเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายปัญญาและเกียรติยศได้ ก่อนอื่นครับขอทวนนิดหนึ่งก่อนว่าเมื่อพระคำของพระเจ้ากล่าวถึงความเขลาไม่ใช่คนนั้น IQ ต่ำนะครับแต่ว่าหมายความว่าแม้เขาจะเป็นคนฉลาด IQ สูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เขากลับเลือกที่จะทำสิ่งที่ผิดบาปแทนการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ชอบธรรม และผิดกาลเทศะด้วยดังนั้นเราจะพบคนที่เลือกจะทำบาปเช่น รับเงินคอร์รัปชัน มันทำลายชื่อเสียงและอนาคตจนหมดครับคนรู้เข้าก็ไม่นับถือเขาแม้เขาถูกจับ หรือไม่ถูกจับก็ตามคนก็จะไม่นับถือเขาอีกต่อไปอนาคตก็หมดอยู่กันแค่นั้นครับบางครั้งแค่ความโกรธ ก็เป็นความเขลาที่ทำลายคนที่ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับประการที่2ข้อที่2นะครับจิตใจของคนมีปัญญานำไปทางมือขวาจิตใจคนเขลานำไปทางมือซ้ายมือขวาเป็นมือที่คนส่วนมากถนัดนะครับทำอะไรก็ไม่พลาดแต่มือซ้ายนั้นเป็นมือที่ตรงกันข้ามกับมือขวาครับทำอะไรก็ไม่ถนัดและก็ผิดพลาดเมื่อมือขวาเมื่อกล่าวเช่นนี้ก็หมายถึงมีปัญญาเลือกทางที่ถูกไม่ทำผิดทำบาปแต่คนเขลานั้นมักจะเลือกสิ่งที่ตรงข้ามกับความดีครับก็คือทำสิ่งผิดบาปที่เขาคิดว่าจะได้ประโยชน์ให้กับตัวเขาเองในทางที่ผิดสิ่งที่เขาทำเขาคิดว่าเขาสามารถทำอะไรอะไรได้กำไรในที่ลับๆได้แต่จริงๆไม่มีอะไรทำเช่นนั้นได้หรอกครับนะครับเพราะฉะนั้นปัญญาจารย์บอกว่าแม้ขณะที่คนเขลาเดินไปนั้น เขาก็ขาดสติและมักแสดงแก่ทุกคนว่าเขาเป็นคนเขลา แม้เพียงแค่เขาปรากฏตัวครับหรือเดินไปที่ไหนเขาก็ขาดสติและมักแสดงว่าตัวเองเป็นคนเขลาโดยไม่รู้ตัวคิดไปว่าเป็นความเท่เป็นการเรียกความสนใจเป็นการได้ทำตามใจตัวเองเช่นเขาขับรถเร็วขับอย่างประมาทเขาโวยวายใส่คนอื่นทั้งๆที่สามารถพูดคุยกันดีๆได้เขาทำตัวเป็นอันธพาลไม่แคร์สายตาของใคร นะครับ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นปัญญาจารย์จึงมาถึงจุดที่เตือนเราในการนำไปใช้ครับว่าถ้าอารมณ์โกรธของผู้ครอบครองพุ่งขึ้นต่อท่านอย่าลุกจากที่ของท่านเพราะว่าอารมณ์เย็นย่อมระงับความผิดใหญ่หลวงไว้ได้เช่นในการประชุมกับผู้ที่มีอำนาจเหนือเรานะครับและท่านมีอารมณ์โกรธต่อเราขึ้นมาเราก็อาจจะโกรธเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือท่านเข้าใจเราผิดหรือทำอะไรผิดพลาดเล็กน้อยโอ้โหแต่ถูกต่อว่าอย่างมากมายนะครับ ปัญญาจารย์แนะนำครับว่าอย่าลุกจากที่ของเราเพราะอารมณ์ที่เย็นที่อดทนนั่งอยู่ในที่ประชุมนั้นแหละครับและคอยตอบคำถามที่ท่านอาจจะสงสัยเพิ่มเติมหรือเราจะมีโอกาสชี้แจงเพิ่มเติมอาจจะแก้ไขสถานการณ์ได้จากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับแต่หากเราลุกออกไปก็แสดงความไม่ให้เกียรติหรือ ต่อที่ประชุมนะครับหรือที่ประชุมอาจจะประชุมต่อแล้วก็สรุปแล้วก็ผลก็ออกมาเป็นผลเสียต่อเราครับเพราะอารมณ์ของผู้มีอำนาจพุ่งขึ้นแล้วอาจต้องยอมรับครับ นะ สภาพ ที่เกิดขึ้นอย่างสุภาพเพราะโอกาสในการแก้ไขปัญหานั้นจะยังพอมีอยู่ในภายหลังได้นะครับแต่ถ้าเราหุนหันออกไปนะครับก็คงจะแก้ไขยากพี่น้องครับทุกคนครับทุกระดับทุกฐานะการเงินนะครับทุกการศึกษาสามารถเป็นทั้งคนมีปัญญาและคนเขลาได้ขึ้นอยู่กับจิตใจของเขาว่าเป็นอย่างไรเขาจะเลือกทำสิ่งที่ดีต่อคนอื่นในสถานการณ์นั้นๆอย่างไรหากเป็นนิสัยที่เลือกทำตามใจแบบผิดๆก็จะพบสิ่งเสียหายได้ง่ายครับแต่ขณะเดียวกันครับการที่แต่ละวันมีเวลาที่จะอ่านพระคำของพระเจ้าอธิษฐาน มอบภาระหน้าที่ในวันนั้นๆให้กับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตานำพาขอพระเจ้าทรงสอนเราให้มีอารมณ์เย็นมีเมตตาต่อเราในการพูดจานะครับมีเมตตาต่อคนอื่นในการพูดจาของเราก็จะแสดงเมตตาแล้วก็ให้เราพึ่งพระเจ้านะครับเราก็จะสามารถค่อยๆรับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆได้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดสอนพวกข้าพงหลายที่จะเป็นคนที่เรียนรู้จักเลือกในวิถีที่ดีที่ชอบธรรมแทนที่จะเลือกวิถีที่ไม่ดีแล้วก็ผิดบาปขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพงหลายปกปักรักษาน้ำมันหอมในชีวิตของข้าพงหลายไว้ให้ดีอย่าให้มีความผิดความบาปหรือแมลงวันตกลงไปตายในน้ำมันหอมของเราเลยเพราะมันจะบูดเหม็นไปขอสอนและฝึกเราที่จะติดตามพระเจ้าอ่านพระคำและขอการทรงนำพาที่มาจากพระเจ้าเสมอๆเราจึงทูลขอทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพระคำของพระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงเราได้พระคำของพระเจ้านั้นช่วยเราให้ดีขึ้นได้อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์เสมอๆนะครับทำตามเชื่อฟังเราจะเปลี่ยนแปลงครับขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ